ไอ้หนูก็เราไอ้นี่ก็เราทำเก่งมึงก็ไม่ได้แต่จำเป็นต้องทำแล้วโตทำปลือมันละโยกันแล้วไม่ใช่ไก่นี่ตัวโบเด็กครูเลยตัวว่าเดี๋ยวกูตั้งแป้งไว้ตรงนี้ก่อนไอ้นี่แป้งมาร์กหน้าครูเลยเธอโบเด็กครูทำง่ายเลยเธอถึงว่ามันใจดำกับครูแค่ไหนก็แต่มันยังเป็นห่วงสุขภาพครูแต่ว่าคือเรื่องมันปันเนียลูกโบเด็กครูเลยเธอว่าซักผ้าไว้ตั้งแต่หัวเช้านู่นโต พอซักผ้าเสร็จเขาบอกว่าเดี๋ยวเขายิงออกไปข้างนอกเลยเธอพอกออกไปข้างเดี๋ยวครูมาร์กปลางแหลงปลางนะโตอันนี้ดูแลสุขภาพนะผิวหน้าตั้งแต่พอทีเดียวโบเด็กครูบอกว่าแหล่ไปการพอดีซักผ้าไว้เลยโตแม่บ้านแล้วก็ทำงานบ้านนะโตเขาซักผ้าไว้กะลุยแบตเลยเธอว่าแล้วเอาผ้ามาตากแล้วก็กอกไปทำธุระข้างนอกแล้วก็สั่งครูไว้คำหนึ่งเธอว่าเขาบอกครูให้แหล่ผ้ากันนะตอนเดียวใจถ้าฝนตกให้เก็บผ้าเข้าบ้านด้วยแล้วครูก็ต้องนั่งเฝ้าวันนี้แหละโตแล้วนั่งเฝ้าอยู่นานแล้วเนี่ย7 ชั่วโมงเหลือแล้วเธอว่าแต่ผ้ามันแห้งแล้วละเธอแต่ครูเก็บไม่ได้เห็นเธอว่าอีเก็บเปลือกฝนไม่ตกทีโบเด็กสั่งไว้ถ้าฝนตกให้เก็บเธอว่าแต่ไม่รู้มันอีตกปลาใดหัวเช้าครูไม่ได้เลยตีเลยกรมอุตุนั้น อะไรก็ กรมอุตุอะไรกรมอุตุนะครูไม่ได้เลยตีไม่รู้มันตกกี่วันแล้วนี่มันแรงอยู่หลายวันแล้วแหละบ้านครู
ทำไร
ฮะ
ทำไร
มากหน้าไง
เราใจไม่เก็บผ้า
ยังไม่เก็บที
แล้วแห้งแล้วไหม
แห้งแล้ว
แห้งแล้วต้องเก็บได้แล้วใจไม่เก็บล่ะ
เมื่อควรไม่ตกตี
ฝนไม่ตกก็เก็บได้
แล้วตัวเองบอกเองเหมือนเราให้ฝนตกก่อนก็เก็บผ้า
แล้วพอต้องรอให้ฝนตกก็เก็บได้แต่เองถึง
แล้วไม่บอกวันนั้นตัวเดียวทำนอกเหนือคำสั่งแล้วถูกด่าเล่าเนี่ยเรา
แล้วต้องนั้นทำไรอยู่
มากได้
แป้งจากไหน
ก็แป้งที่ตัวเองทำให้อะไร
ที่ไหนนี่เอามาจากตรงไหน
เอามาจากในครัวที่ตัวเองทำไว้ให้แป้งมาร์กหน้าใช่ไหมที่ตัวเองทำไว้ให้เพื่อนเวลานี่ดูแลสุขภาพให้เพื่อนทำตามตัวเองเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แล้วตัวเองหัวใจแล้วมันแป้งอะไรตกลงนี่ อะไร แล้วตกลงแป้งอะไรนี่
แป้งทอดไก่
แป้งทอดไก่
ของลูกแม่จะมักไว้ให้ลูกเรา
แล้วไปเอาไปตั้งแล้วไม่บอกเพื่อนกับแป้งอะไรนี่
นี่ เดี๋ยวแป๊บแม่จะไปเอาไม้เลย
แป้งหมักไก่ทอดสำเร็จรูปฮะนอในทอดขึ้นเลยทั้งถ้วยเลยที
เดี๋ยวซ้ำ จะไปทอดให้เลยนะ
เอามาตาแป้งหมักไก่ทอดสำเร็จรูปสูตรไก่ทอดหาดใหญ่นัจริน
เอามานี่
เอาไก่
ลืมแป้ง
เอา
เอาอันนี้กันไปทอดไก่แป๊บ
แป้งหมักไก่ทอดสำเร็จรูปสูตรไก่ทอดหาดใหญ่แป้งหมักไก่ทอดอร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่มนัจรินอันดับแรกเราไม่ต้องทำอะไรมากเลยแค่เอาไก่มาเทแป้งลงไปกรอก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 ปนี้พอเทแป้งลงไปแล้วก็เติมน้ำไปแต่ดึงแต่ใครจะปรุงเอาไว้ดูใส่เพิ่มก็ได้นะเธอหัวเทียมนะเธอใส่ลงได้ปีเลยปนี้ละเธอแล้วยำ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 เสร็จแล้วก็เอาไปทอดปนี้พอทอดจากปนี้ เจ็ดมาแล้ว เธอเลย น่ากินไหมเธอ ของเขานี่แหละเธอ ถ้าว่าเพิ่มความอร่อยใช่ไหม เราก็แค่นี่ หอมเจียวเธอ มันไหม หอมเจียวกรอบมันแหละ ครูต้องแกะงอกแล้วก็เดี๋ยวมันแกะพรือนี่ อ๋อ นี่แกะพอดี แล้วก็เราโรยไปได้เลย โรยไก่ทอดแล้วเธอแล น่ากิน ให้ดีได้เหนียวตั้งแต่นะ แต่เพิ่มรสชาติความอร่อยด้วยน้ำจิ้มแล้วเธอ น้ำจิ้มก็ของนัสรินก็มีนะเธอ อันนี้แหละเธอ เดี๋ยว อ๋อ อันนี้ต้องปอกพันนี้ก่อน หมดเธอน่ะไม่บอกครู เดี๋ยวครูปอกเกล็ดก่อน ปอกให้เรียบร้อย พอปอกเรียบร้อยเสร็จแล้ว เราก็เอามาใส่ถ้วย เธอแล น่ากินไหมเธอ ถ้าเธออีสั่งไปก่อนลิงก์ข้างบนนะ ครูแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะเธอนะ สั่งได้ทั้งทุกช่องทางบนลิงก์นั้นเลยนะเธอนะ ขอบคุณทุกคนเลยนะ ครูกินก่อน อย่าได้แต่ไม่ต้องถ่ายแล้ว ครูอีกิน